พาเช็ควันหยุดราชการวันหยุดธนาคารประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2566 กันนะคะสำหรับในเดือนนี้ก็จะมีวันหยุดราชการและวันหยุดธนาคาร 2 วันซึ่งตรงกันเลยนะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะสำหรับในวันที่ 13 ตุลาคมเป็นวันศุกร์เนาะ ถ้ารวมกับวันเสาร์ที่ 14 และวันอาทิตย์ 25 นะคะ ในอาทิตย์นี้ก็จะมีวันหยุดยาวรวม 3 วันนะคะ ต่อมาค่ะ วันจันทร์ที่ 23 ตุลาคมค่ะ เป็นวันปิยมหาราชนะคะ ก็หากรวมวันหยุดนะคะ เสาร์ที่ 21 อาทิตย์ 22 และจันทร์ที่ 23 รวม 3 วันหยุดยาวนะคะสำหรับวันหยุดราชการและหยุดธนาคารนะคะ ตรงกันนะคะในเดือนนี้นะคะ ตุลาคม นอกจากนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมยังมีวันสำคัญอื่นๆที่เราควรทราบไว้นะคะ ได้แก่วันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมเป็นวันผู้สูงอายุสากลค่ะ วันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ วันจันทร์ที่ 9 ตุลาคมเป็นวันไปรษณีย์โลก วันอังคารที่ 10 ตุลาคมเป็นวันสุขภาพจิตโลก วันพฤหัสที่ 12 ตุลาคมเป็นวันสายตาโลกค่ะ วันที่ 14 ตุลาคมถึงวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม เป็นวันเทศกาลกินเจนะคะ วันจันทร์ที่ 16 ตุลาคมเป็นวันอาหารโลก วันพฤหัสที่ 19 ตุลาคม เป็นวันเทคโนโลยีของไทย วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม เป็นวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ วันที่ 24 วันอังคารค่ะ เดือนตุลาคมเป็นวันสหประชาชาติหรือวันโปลิโอโลกนะคะ วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมเป็นวันออกพรรษา และวันอังคารที่ 31 ตุลาคม เป็นวันฮาโลวีนค่ะทุกคน นี่ก็เป็นทั้งวันหยุดราชการ วันหยุดธนาคาร แล้วก็วันหยุดทั่วไปที่เราควรทราบไว้นะคะ ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ